มึงเรียกอีกแล้วนะมึงบอกมามึงจะไว้ไหนเบส เบส
อืม
อีกแล้วเชอรี่ไหน
อะไรอีกแล้ว
มึงยอมรับเลยนะมึงละเมอถึงมันได้ไง
นี้ที่รอคอยก็มาถึงค่ะทุกคน คลิปเนี้ยฟ้าจะเป็นคนใส่ร้ายเบสนะคะ หาว่ามันอะละเมอถึงผู้หญิงคนอื่น โดยที่มันไม่รู้ตัว เดี๋ยวไปรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
เอง
อืม
เป็นไรปะเนี่ย เองสะดุ้งเมื่อกี้นะ
อืม
เองสะดุ้ง
อะไรนะ
เองสะดุ้งเองฝันอะไร
ฝันอะไร
เมื่อกี้เองสะดุ้ง
ไม่ได้ฝันอะไรนะ
อ๋อเหรอ
อืม
สะดุ้งแรงมากเมื่อกี้นะ
รุ่งเลยเหรอ
อืมเขาดูหนังอยู่
อืม
นอนนานยังเนี่ย
เพิ่งนอนไปพักหนึ่ง
เอาเหรอโคตรอิ่มไปกินหมูมา เอง เอง
อืม
สะดุ้งอย่างเงี้ยว่าเป็นไรปะเนี่ย เป็นไรปะเนี่ย
อืม
เองสะดุ้งอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่เลย
เออ
อืมเขายังไม่ได้สะดุ้งเลยเขาเพิ่งนอนไปแป๊บเดียวเอง
เอาจริงเหรอแต่เขาเห็นเองสะดุ้งสองรอบแล้วนะ
เมื่อกี้เขาสะดุ้งแล้วเหรอ
ทีแล้วเนี่ยเป็นไรปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เห็นรู้สึกตัว ไม่ได้ฝันอะไรสักหน่อย อืมแล้ว นอนได้แล้วนอนปิดไฟให้เขาด้วยนะ
อืมเราดูหนังก่อน
อืม
เบส
อืม
มึงละเมออะไรเนี่ย
อืม
มึงละเมออีกแล้วเนี่ย
อะไร
ไม่รู้ละกวักอย่างเงี้ยละเมออะไรอะไร
ก็อะไรวะเขายัง
ไอ้นอนแบบเนี้ยเล่นก็กวักอย่างเงี้ย
ใช่หรือ
โอ้
เขาไม่เห็นรู้สึกตัวเลยอะ
ก็เองเป็นคนละเมอไม่รู้สึกตัวไม่ใช่ด้วย นี่ก็อย่างเงี้ย
อุ้ย
แต่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้เองสะดุ้งใช่ไหมเล่นก็หลับไปพักนึงแล้วก็ทำเงี้ย
อืม ตื่นแล้วกูเนี่ย
ไว้นอนไปเลยไม่เป็นไรเขาอยู่นี่ไม่ต้องกลัว
ไม่แต่แต่เขาไม่ได้ฝันนะเว้ย
นี่อาจจะละเมอแบบสะดุ้งไม่เป็นไรนอนไปเลยไม่เป็นไรนอน เองอาจจะเป็นเองเป็นบ่อยจริงเองอะชอบนอนละเมอแบบไม่รู้ตัวอีกอะ เบส ไอเบส
อืม
ละเมอเรียกใคร
ฮะ
เมื่อกี้เนี้ยเรียกใคร
เรื่องอะไร
เรียกจอยอะ
พูดอะไร
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ที่มึงกวักแล้วมึงเรียกจอยนี่คืออะไร
จอยอะไร
มึงเรียกใครถามดีๆ มึงละเมออีกแล้วนะเบส
อะไรเนี่ย อะไร
มึงเรียกจอยเมื่อกี้นะ
ไม่ใครล่ะ
ใคร ก็เมื่อกี้เรียกจอยอะ
ไม่รู้ตกใจหมด
เดี๋ยวนะมึงอะเรียกใครผู้หญิงอะ
จอยไหนวะกูยังไม่เคยรู้จักคนชื่อจอยเลย
มึงเรียกจอยอะ
จอยอะไรวะ
อย่าอย่า
ยังไม่รู้จักเลย อืมเขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย คนละเมออะไรวะ
ไอ้เบส มึงเรียกอีกแล้วนะ
อืม
มึงเรียกจอยอะเบสเป็นไรเนี่ย
อะไรอ่ะเอง
เอาดีๆมึงเรียกใครจอยอะจอยไหน
จอยไหนไม่รู้จัก
มึงเรียกจอยอะเบสมึงมีอะไรไม่บอกกูอะ
เอง เออเขาขอโทษ
ขอโทษทำไม
ก็เขาไม่รู้ว่ามือใครอ่ะ
แล้วมึงละเมอถึงมันได้ไงอะ
เขาไม่รู้ไงเขาละเมอเขาไม่รู้สึกตัวเขาหลับ ก็เขาละเมอเขาไม่รู้สึกตัวเขาไม่รู้เขาพูดอะไรไป
มึงต้องจอยใครมึงอะ
เขาพูดว่าอะไรมั่ง
โทรศัพท์กูไม่ได้เช็คนะกูไม่รู้นะว่าจอยถึงใครอะมึงอะละเมออะ
เขาพูดว่า เขาพูดว่าอะไรมั่ง
ก็มึงสะดุ้งแล้วมึงก็เรียกอะมึงทำอย่างเงี้ยก่อนอะ มึงก็หลับไปมึงก็เรียกจอยจอยอะ
เขา
ปวดใจดังไฟสุมทรวงทะลวงอกฉัน
จอยไหนวะจอยเกมเปล่า
จอยจ๋าเลย
เขาไม่รู้อะเออเองเข้าใจไหมถ้าเออละเมอคนอื่นละเมอถึงชื่อแบบคนที่แบบรู้จักหรืออะไรเงี้ย
ไม่ต้องพูด
อืม
มีจอยไหนพูดมามึงอะ มึงบอกมามึงจอยไหนเบส
เองเขาขอโทษ
มึงละเมอถึงมันทำไมอะเบสมึงพูดมาอีจอยไหนมึงละเมอถึงมันทำไมมึงพูดมามึงยอมรับเลยนะ
เขาไม่รู้จั
มึงละเมอถึงมันได้ไง
ก เสียงถึงนอนแล้ว
มึงอะเดี๋ยวนะ ถ้ามีอีกนะมึงโดนแน่ เบส
อืม
อีก เชอรี่ไหน
อะไร เรา
มึงไปหามันที่ไหนมึงบอกมาโรงแรมโรงแรมอะไรมึงพูดอะไรเมื่อกี้เนี้ย มึงละเมอถึงใครบ้างเป็นบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ย
มันเจ็บจนเกินที่ใจ จะทน เจ็บจนหมดแรงแม่ยืน
ตัวเองอะไรเนี่ย
มึงละเมอแล้วไงอะกูมึงพูดมาดิ
เอาอะไรอะเขาเองเขาไม่รู้จักมันคือใครแล้ว เขานอนอยู่เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย พวกนั้นหลับเพลินๆยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
มึงพูดถึงมันอยู่ เอาไงเอาไง
อะไร
มึงละเมอถึงใครพูดมา
เขาไม่รู
จอยเชอรี่คือใคร้
ไม่รู้จัก
เอาโทรศัพท์มาเช็คเดี๋ยวนี้
ไม่เอาโอ้ยยุ่งอะไรเนี่ย
มึงมีความรักกับกูอะเวท
โอ้ยตัวเองอ่ะคิดไปเองเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้จักจอยไหนเชอรี่ไหน
มึงไม่ต้องนอนมึงไม่ต้องนอนมึงไม่ต้องนอนถ้ามึงนอนก็ละเมออย่างนี้อีกอะไม่ต้องนอน
จะนอน
มึงนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องนอน ถ้านอนก็ละเมออีก
วะนอนเลยวะ
ที่หลังอะ จะไปไหนมานี่มาเร็วมานั่งนี่
ตัวเองเขาจะมานอนเขาไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะไรไม่ไหวอะมึงนั่งมึงนั่งก่อนพูดดิไม่ไหวอะไร
ไม่คุยไม่คุยพวก
มานั่งมานั่ง
เอาง่วง
มานั่งก่อนมานั่งตรงนี้
ไม่เดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้ได้ไหมคืนนี้ขอนอนก่อน
มานั่งตรงนี้ไม่กูจะคุยกูจะเคลียร์เร็ว
เขาขอนอนก่อน
เออมางั้นอยากให้นอนเคลียร์ก่อนมานั่งตรงนี้ นอนกับกูแล้วก็ละเมอถึงคนอื่นมันเป็น
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
บ้าอะไรกูจะฟ้องแม่
ตัวเอง เขาขอโทษ เขาขอโทษ
มึงไม่มาขอโทษที่แม่งละเมอถึงใครอ่ะกูชื่อฟ้าไปละเมอถึงคนอื่นทำไม
เขาขอโทษ
อย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหนเลย
ก็เขาไม่รู้เขาพูดแล้วออกไปแล้วใครอะเชอรี่เขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักจริงๆยังไม่เคยรู้จักคนชื่อเชอรี่เลยเพื่อนหนูก็ไม่มีใครก็ไม่มีพี่ก็ไม่มีไม่เคยรู้จักใคร
มึงคิดให้ดีมึงคิดให้ดี
เชอรี่ไหนกูอยากกูจะกินเชอรี่หรือเปล่า
มึงคิดให้ดี
คนไม่รู้จักเลยก็โอ้โห คุยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
อย่าให้รู้นะ
ทำไมวะเขาไม่รู้จักมันจริงๆเขาพูดไปหรอวะเขาอยากจะรู้กูอยากรู้จังเลยตอนกูละเมอ
ก็เบสละเมอเบสละเมอเขาเคยถามตัวเองแล้วเคยถาม
กูอยากกูอยากให้แบบกูอยากกูอยากให้ตอนละเมอแล้วกูแบบรู้ว่ากูพูดอะไรไปจัง
อ่ะ เคยจำได้ไหมตอนที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะตอนเด็กๆอ่ะละเมอเดินออกไปข้างนอกรู้ตัวไหม ตาเล่าให้ฟังอ่ะก็ยังไม่รู้ตัวแล้วนี่ละเมอคิดว่าตัวเองรู้ตัวไหมเอออย่ามาเถียงคนได้ยินเขาไม่ได้หลับ
ทีหลัง ทีหลังอัดคลิปมาเลยเขาก็อยากเห็นเหมือนกันเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่าคนนั้นน่ะเป็นใคร
กูไม่อยากอ่านเบสกูเสียใจว่ะ มึงอ่ะเรียกผู้หญิงอ่ะ ไม่ต้องพูด
โอ้เองทำไมต้องมาคิดเรื่องนี้ว่าขอนอนก่อนได้ไหม อืม
มึงจะให้กูอัดคลิปใช่ป่ะตอนตอนที่มึงละเมออะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาโทรศัพท์มาอัดเลย
ถ้ากูมีหลักฐานนะมึงโดนนะ
อืม
เออได้ โอเค
นี่ดึกขนาดนี้มึงยังจะแกล้งกูอีกเหรอ
ก็ทำไมนะคะ
อือหือกูเชื่อเลย
เอาก็เบสอะอยากเป็นคนที่แบบเออละเมอแล้วไม่รู้ตัวใช่ไหมก็อ่ะจัดให้ดีครับหลับไปแล้ว
ไม่ต้องมาคุยกับกูง่วง
ไอ้เบส เบส
อืม
น่ะมึงละเมออีกแล้วเบส
ทำไม ที่นอนเมื่อกี้
มึงละเมอ
ทะลึ่ง